สวัสดีครับ มาอยู่กับต่อเติ้นรถไถซิ่งครับ นะครับหัวหน้าเติ้นเฮาขุดมันครับ ขุดมันใส่งวดรถไถพี่น้องปีแรก ส่งงวดรถไถปีแรกเนาะ มามาครับมาเบิ่งนำกัน หัวมันสิเป็นจั่งใด ราคามันลงครับช่วงนี้เดือนเอ่อมีนาครับ ต้นเดือนมีนาแถวทางเขมราฐ เบิ่งครับหัวมันออลอดแอแลด เอาสร้างมัน ต้นบ่ค่อยอยากมีครับแถวนี้ เบิ่งครับต่อเติ้นรถไถซิ่ง ซ่องเพิ่น ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อครับต่อเติ้นรถไถซิ่ง นี่ นี่ครับไถขุดมัน มาไถฝากพี่น้อง ไถก็บ่ถืกคู่มันต่อเติ้นครับ ต่อเติ้นรถไถซิ่ง เออ ไงกุ๊บ ต่อเติ้นรถไถซิ่งครับเบิ่งว่า เร่งตาเบิดอยู่ ต่อเติ้นรถไถซิ่ง อ๊อบ อ้อแบบบ่เบรกเลยครับ สายซิ่งเฮา ไปเลย เอ้มองกล้องครับแนมกล้องแหน่จักหน่อย เบิ่งครับหัวมัน ออลอดแอดแลด โอ้ไงครับพี่น้อง ไงครับบาดนี้ เบิ่งครับป้ายาง ถ่ายเบิ่งนำก้นเพิ่น เอาพอแล้วพี่น้อง ไงขนาด เบิ่งครับหัวมัน เฮ็ดออดลอดแอดแลดอยู่ อู้ก้านแดงครับทางนี้ เขาฮิตก้านแดงกัน เบิ่งครับพุ่นต่อเติ้น ไป แนมเล็ง เหลียวคอเพิ่นนี่เหลียวเบิ่ง ตั้งแต่ผานขุด เจ็บเอ็นคอเบิด คลิปก็บ่ได้ลงโดนครับพี่น้อง โดนเติบแล้วบ่ได้ลงคลิป เดี๋ยว จั่งสิมาลงคลิปให้เบิ่ง เรื่อยๆแล้วล่ะครับช่วงนี้เพราะว่า ขุดแล้วเดือนหน้าก็สิไถปลูกเนาะครับเนาะ เดือนหน้าเดือนฮื้อพู้นล่ะ ฝนมาเทื่อสองเทื่อ เห็นครับต่อเติ้นรถไถ เพิ่นขับใจเย็นครับ บนบอกกระโหกกระหากกระโตกกระตาก ปานใด ใจเย็นๆครับไถ ไถรอบบ่เกิน บ่เกินพันพันห้าพี่น้อง พันห้าพันหกนี่ล่ะ ใจเย็น ไถไป เรื่อยๆครับ บ่ถือคู่มันครับบัดนี้เอ้า ต่อเติ้นข้อย คู่มันก็บ่ถือกบัดนี้ โอ้ยเสียเบิด เสียเบิดครับต่อเติ้น ไถบ่ถือคู่มัน โอ้ย ไปไปไป อีกแล้วครับบ่ถือกอีกแล้วบาดนี้ โอ้ ต่อเติ้นต่อเติ้น ไปแล้วครับคุณทีรีทีรีไปแล้ว ปั๊บ ปั๊บนี่ จอดครับหม้องหั้นมันเป็นหลุม น้ำเซาะบักใหญ่อยู่หั้น บ่ค่อยได้แม่นหัวสักพี่น้องอยู่ นี่ครับมาแล้ว ผ่านพามันได้ก็จ้าวเลยบาดนี้ ไถถือคู่มันบ่น้อ ต่อเติ้นผม พี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเพิ่นไถถือคู่มันบ่ ถูกอยู่ครับถูกอยู่ มาแล้วมาแล้ว ไงกุบอีกคือเก่า ไปเลยครับ อ้าว สิได้อำลาจากกันเลยเด้อพี่น้องบาดนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ